มาเที่ยวโลตัสเปิดใหม่พี่น้อง เขาเปิดไกลๆบ้านนะ เปิดอะไรประมาณสามวันได้ละ วันนี้เลิกงานเซเว่นก็ได้พากันมาย่างเบิงเผื่อมีแนว อยากหลาย เป็นโลตัสเอ็กเพรสเนาะ มีของแห้งแล้วก็ของสด นี่มากับเพื่อนกัมพูชาคือเก่า ซื้ออะไรนะซื้ออะไรนะ
เรื่องดีๆนะ
ซื้ออะไรนะ
ไม่รู้ดูก่อน
โคโลนเหรอโอ้ไซส์เหมือนกันเลย ของนีเวีย แต่มันชอบเป็นคราบว่ะ
ใช่
เนาะมันชอบเป็นคราบ มันติดเสื้อ เซิร์ฟมาตะกร้ามาไหม ของขายกะเหมือนทั่วไปนะพี่น้อง เหมือนเซเว่นซีเจทั่วไปนะ แต่ว่าโลตัสของมันจะหลายกว่า
เออไม่ต้องเออ นี่บอบอดูทีไทย
หนาวเหรอ
เอาไม่ไป
แค่นี้โอ้ย แค่แค่นี้นะจะเข้าไปเขาใหญ่เนี่ยตายแน่เลย
อืม
เขาใหญ่ยิ่งหนาวกว่านี้พี่น้อง ป๊าด แพงกว่าที่ร้านเราอีก ที่ร้านแค่สามสิบห้านี่ตั้งสามสิบเจ็ด
เอ๊ะ ได้ดีเลย
ของดี
ใช่ เขาคงบวกค่าปืนค่าไฟไปค่าที่ไปด้วย มันไม่ได้ถูกนะ มันแพงกว่าร้านค้าบ้านเราอีกพี่น้อง สองสามบาทพอมันแพงกว่า ตายแน่ๆ
ใช่
อันนี้ก็นั่งเปิดเนี่ยจะเห็นลูกโป่งพี่น้อง เห็นลูกโป่ง น้องลูกโป่งก็นั่ง เขาเอิ้นยัง บอกว่าบอกว่าเธอ
ซื้อมาม่า สิ้นเดือนซื้อมาม่า
สิ้นเดือนซื้อมาม่าแล้ว แล้วเงินไปไหนหมด ฮะ เงินไปไหนหมด
เงิน
เงินซื้อหวย หวยกินหมดใช่ไหม
ใช่
<laughs> น่าสงสารพี่น้อง
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย
หวยกินหมด ฮะ
ตัวเอง
อะไรนะ
ห้าบาทใช่ไหม
อะไรนะ
สามสิบห้าบาท
ไหน
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
แพ็คละสามสิบห้าบาท
อืม
อืม ถูก ถูก
ซื้อแพ็คหนึ่ง
ถูก ถูกกว่าที่ร้านเนี่ย
เราอยู่
แล้วเซิร์ฟทำไมไม่เอาตะกร้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ใส่กับหมูก็ได้เด้อ
มันจะเต็ม เอาอันใหม่นั่นแหละเซิร์ฟ
ฮะ
เอาอันใหม่นะ ไม่ต้องไปแย่
เอง ทุกวันนี้ยังกิน
เสียงอะไรวะ
โอ้
โอ้โห เพียบเลย ฝนแรงมากเลยเว้ย ฝนแรงมากแล้วเราจะกลับได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ จะกลับไม่ได้ก็นอน
ให้ตองนอนอยู่นี่
ก็ อะไรค่ะ
ฮะ
อยู่ข้างหน้า ไหน
ซื้อหรือยัง
ยังเลย
ใช้ยี่ห้ออะไร
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ
ใช่ อีกร้านหนึ่ง ไม่มี ไม่ถูกใจแน่
ไม่มีไม่มีอันถูกใจนะ
ใช่ กลัว ใครลายแบรนด์กลัวแล้วมันเสีย
ไม่เกี่ยวหรอกทำยังไงก็ไม่เสียถ้าหน้าไม่เสีย คง มันไม่มีสิ่งที่อยากได้นะ ภาพสวยมาก อะไรเนี่ย เทียนนะ
ไปซื้อร้านพี่พรก็ได้
<laughs> โอ้โหเทียนนี่มันเริ่มเพิ่มเลยแค่ยี่สิบหกบาทเอง เทียนเบอร์สิบแปดเก้าเล่มยี่สิบหกบาท ใหญ่มากแล้วไว้จุดตอนไฟดับ
ไปดูซื้อหมูวันนี้ไม่มีอะไรกินหรอก
อะไร
ไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลยมันไม่มีอะไร
ฮะ
ยาก
ยาเป็นพวกกล่องกล่องยา โอ้ก็จะมีของหลากหลายนะพี่น้อง มีเยอะเลยเปิดมาหลายจังหวัดนะฮะเขาเปิดมากี่วันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สามวัน
เอ้ยมันจะเสียเหรอเรียบไอ้นี่เนี่ย
พิซซ่าเหรอพี่
หืม
พิซซ่าเหรอ
พิซซ่าหน้าฮาวาย
คือ
อร่อยง่ายภายในสามนาที
ไม่มันต้องอุ่นไหม
ให้เขาเวฟให้
โอ้แอร์พี่เตา
เขามีตู้
แสดงว่าแถบนี้ของดี เราตามไม่เอารถรถใหญ่มาขี่มอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยน
โอ้ก็จะมีของเยอะมากเลย นี่ไงหมูบดเฮ้ย อันนี้พวกหมู อันนี้พวกไก่
ชิ้นละเท่าไหร่ห้าบาทเหรอ
คนก็ทยอยมากพี่น้องที่ว่าของกะ กะกะเยอะนะของกะเยอะเนาะมีของสดของแห้งหลายอย่าง ส่วนนี้จะเป็นผักผลไม้พี่น้องอันนี้ส้ม ส้มมันโอ้ดูว่าเริ่มเพิ่มเลยพี่น้อง
เมื่อเช้ามันก็ต้มปลาหมึกกุ้ง
โอ้ เยอะมากๆเลย มันฝรั่ง
แล้วบอกว่าใส่ แล้วอะไรอีกครับ
นี่เรามาซื้อหมูหมูที่นี่
เฉพาะงานนี้หมูกับปลาต้มสามสี่สิบโล
แต่มันมันสดกว่ามั่งแต่มันแพงกว่าที่ร้านนะ เนี่ย ใครใครไม่มีก็มาซื้อที่นี่ได้เลยเห็นไหมเวลาทำแต่ว่ามันแพงกว่าบ้านเรา แพงกว่าข้างนอกเยอะ
เออเพราะว่า ของ ทอดด้วย
โอ้โหมีน้ำสุกี้เพียบเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ ของกินกินนะ
แต่เรา กินแต่หมูย่างกินแต่หมูกระทะบ้านเราก็ได้
พอหรือยัง
กึดประ
เรามีไหม
ไอ้ยังก็กึดประนะเดี๋ยวยังเข้าใจเนี่ยนะ ยังสู้มา
ย่างอะไร
เที่ยวอะไร
นี่ไงเอาไปเอาไปกินกับเนื้อย่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมูกระทะเนี่ย ฮะ นี่เอาไปกินกับหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะเหรอพี่
ฮะ
ไม่มีหมูกระทะกินเหรอวันนี้
ทำไมถึงไม่มี
พี่บอสสร้างชุดนึงมากินหรือไหมพี่บอส
เขาคงหมดได้แล้วป่านนี้นะ
โอ้ไม่หมดหรอก เอาฟังขึ้นไป
อันนี้เห็ดออรินจินะเนี่ย
ทำไมทุกสิ่งมากเนี่ยแต่ที่บ้าน
ออรินจิ
ให้มาโรย
โอ้โห
จะมองไม่มีเลยจับโยบอันเปรตเลยแต่อันจองมาหลาย
เสือบ ไล่อะไรบ้าง หนาวมากพี่น้องแอร์เป็นสิบตัวโอ้ยหนาวหนาวมากๆ ได้อะไรมาว่างวันนี้
น้ำยำมาม่า
มาม่านะอันนี้ไป
กินได้มาม่า
ไปโลตัสเปิดใหม่พี่น้องโลตัสเอ็กซ์เพรสมาเปิดอยู่ปากทางเนี่ยเนาะก็ได้พากันไป
พีช
ย่างดิน
พีช
ขนมอันนี้โอ้ยไม่อันนี้ไม่อร่อยมันไม่มีครีมไส้ครีมนะเสือบ
เมจิก
เอออันนั้นไส้ครีม
อ๋อ
อันละกี่บาทนะ
ไม่ว่ามา
ฮะ
สิบห้าสิบห้าบาทสิบห้าบาท
พูดจริง
ใช่สิบห้าบาท
ทำไมถูกด้วยล่ะ
หนูว่าสุดลายถุงหนึ่งเอาเต็มถุงเลยมีแต่น้ำแข็งสองถุง
เพราะว่าน้ำแข็งไงที่มัน
<laughs>
<laughs> น้ำแข็งที่เราตัดฮะ
นะ
อร่อยมากใช่ไหมเซล
แล้วก็
ประมาณ
น้ำมันทอด
โอ้น้ำมันทอดกี่บาทน้ำมันทอด
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาท
โอ้ก็เหมือนร้านที่ร้อนเลย
โอ้ก็เหมือนก็เหมือนร้านเราทั่วไปเนาะ
ไม่จะให้แต่จะให้แต่ทุก
ลองชิม
พี่พร
ฮะ
ก็ซื้อ
ของหนูแค่นี้เลยหมดสี่ร้อยสิบบาท
เหรอ
กี่กึดเอ้ยพ่อได้ยัง
เออ
อืมทำไมมัน
เอาไปใคร
ใช่
โอ้ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่เดียวแล้วซื้อซื้อ
ของสวยนะมัน
โอ้อันนี้ว่านึกปรองนะ
ไม้ไส้
เสือบ เต้าไหนสบายเนาะ
เจ้าเมียเมียแต่บ้านนึกปรองเนาะ
อันนั้นมันของผู้หญิง
มา
ของผู้ชายมันต้องเป็นลิปมันอ๋อก็ ก็ทาให้มันปากเหมือนเกาหลีไง
โอ้ พี่พร
ฮะ
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ใช่ไหม
อืม
หนูเห็นแต่ข้างผู้ชายข้างผู้หญิงไม่เห็น
เออเรียกสนาตำรวจ
ก็นี่แหละมั้งของผู้หญิง
เสื้อตีเนี่ยเจลูออย
บอกว่า
อย่างอันนี้ละมั้ง
ครับ
อันนี้อันละยี่สิบเจ็ดบาทเอง
อืม แล้ว
ก็ไอ้พันเอ็นมาโรย
อืม
เอาเลยค่ะ
อันละ อันละสิบเจ็ดบาท
มาโรย
อร่อยป่ะ
<laughs>
อร่อย อร่อย แล้วสักจิ้ม
เลยพี่พันรู้ไหมเท่าไรเนี่ย
อันนี้มัน ร้อยกว่าบาท
ไม่ใช่สี่สิบเก้าบาทแต่ร้อยกว่าที่ไม่เอา
ซื้อครับ ไปไอ้อะไรนะ
ว่าหนูว่าจะไปถึงแล้วหนูว่าจะออกมานะหนูหนาว
ไป ไปโล โลตัสสักทีมีแต่ของแพงทั้งนั้นพี่น้อง
ถ้าเทียบกับ ซี เจ ซี เจถูกมั้ย
อุ้ย เน่
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
ใช่พี่บอลที่เจถูก
ซี เจ ถูกมาก
แล้วก็ของของแบบเยอะกว่าด้วยของ
น้ำแข็งมัน
หืม
ของใน
อุ้ยดับเอาให้ซ้ำมาให้ตะกออันนู้
ในร้านนะ
น้ำแข็งมาน้ำแข็ง
ซี เจ มันไม่มีของสด
น้ำแข็งมันบาท
มันไม่มีผักผลไม้ซีเจ
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวจะจัดน้ำแข็งใส่ ทางก่อนใส่
อันนี้มันเป็นขายส่งนั่นแหละมันไม่ใช่ขายเออขายปลีกมันไม่ใช่ขายส่ง
ปีก็
แต่ ซี เจ เขามีขายส่งด้วยนะ
ใช่
ราคาขายส่งไงมันก็เลยจะถูกกว่า
หนูได้เยอะกับคนอื่นเลยหนูหมดสี่ร้อยแปดสิบกว่าบาทแต่ได้ของเยอะ ได้มาม่าได้โอวัลตินได้
อ่า
ได้จุรสได้น้ำตาล แล้วก็ได้อันนี้
อะอะไรเนี่ย
มาม่า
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 แล้วก็ได้อันนี้ แล้วก็ได้ครีม
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน หอม
เนี่ยได้อันนี้ โอ้โหได้เยอะแยะเลย
โอ้หมดกับห้าร้อยเลยเลยนะ
ใช่
โอ้ทำงานวันนี้หมดตังค์พอดีหมดเลยเจ๊ไผ่ก็เกือบห้าร้อยเหมือนกัน
<laughs> อืม
มันหอมดีอ่ะ
หมดแค่แฟน
นะ
เขาหมดคนนึงเลือกคนนึงนี่ผมนะหมดกันหมดเลยไม่มีอะไรจะ ใช่ไหม น้ำแข็งหวาน
คลิปนี้จะประมาณนี้เลยพี่น้องพาไปเที่ยวซีเจ
พอเนี่ยดูไว้ดู
พาไปละลายซับนะ พาไปละลายซับ
หมดอะไรบ้าง
<laughs> ฮะ
ไฟไงยกดังไงมึงไงจังเด้ง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ไฟก็ประ
สบายดี บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย